สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณพ่อชื่อหยังค่ะ
ครับ ชื่อนายบุญเพ็ง ศิลานีครับ อยู่บ้านน้อยขวนเมียง หมู่สอง บ้านเลขที่สองแปดเก้า อายุห้าสิบเก้าปี แต่ก่อนเป็นเบาหวานก่อน พอเป็นเบาหวานก็มาเป็นไต เป็นไตก็เลยมาได้กินยาตัวนี้ละ มาได้กินยาตัวนี้ แต่ก่อนมันเหลืออยู่สองเซน บัดนี้กินขึ้นมาเลยเป็น ขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปฟอกนำหมอ อืม แต่ว่าเพิ่นว่ามันดีก็เลยลองกินเบิ่งก็มันดีคือเพิ่นว่าอีหลีนั่นล่ะ มันได้ขึ้น ขึ้นมา แต่กี้มันก็ท้อแท้อยู่แหล้ว ใจบ่ดีแล้วว่าไตเหลือน้อย
ค่ะ
อือ ไปหาหมอเพิ่นก็ว่าไตมันคือหน้าตาเพิ่นก็มีแรงใจขึ้นมาอยู่ครับ ก็สิญ้อนเป็นนำกินยานี่ตั่ว
ยาสมุนไพรวียอนเซ่บ่ค่ะพ่อ
สมุนไพรวียอนเซ่เพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
โอ้ ดีใจนำเนาะ อั่น ดีขึ้นติค่ะค่าไตจากสองเปอร์เซ็นต์ขึ้นเป็นสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
โอ้ มันก็ดีเติบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อั่น พ่อคิดว่าจะกินต่อบ่คะนี่
สิกินว่าสิกินไปเรื่อยเรื่อยล่ะครับ คันมันดีก็ว่าสิกินไปเรื่อยเรื่อย เบิ่งร่างกายดูแลสุขเจ้าของ มันเฒ่าแล้วก็สิแนะนำพวกที่เพิ่นเป็นคือกันให้กินทุกคนล่ะ
ค่ะ
อือ บ่ต้องเสียดายมันดอกเงิน เสียดายชีวิตเจ้าของ ก็สิแนะนำหมู่พวกซุมไปฟอกนำกันล่ะ แต่ละมื้อว่ามันเข้าคิวกัน ซ้ายลายอยู่เรียงนอนเรียงกันทีละยี่สิบเตียง ทีละยี่สิบเตียง ฟอกเที่ยหนึ่งก็สี่ชั่วโมง บางคนก็จ๋อแขน บางคนก็จ๋อคอ พากันนอนคางอ้อยอ้อยแอ้อยู่ถามหายาวิเศษอยู่ ก็สิได้บอกเพิ่นตั่วบัดนี้ว่าเจ้าของกินถูกแล้ว ก็เอาคำเว้าเจ้าของเป็นตัวทดลองแล้วไปโฆษณาให้เขาเจ้าฟังนำ เพราะว่าเหลือโตนกัน ผู้มีสิทธิ์ก็ไคแหน่ ผู้บ่มีสิทธิ์แหล้ว ขายไร่หมดไร่ ขายนาหมดนา เออ ผมยังไคอยู่ ผมได้ใช้สิทธิ์ประกันสังคม จั่งซั้นก็มันร่อแร่คือกันล่ะ เออ
โอ๊ย ดีใจนำเนาะได้ฟังแล้ว
อืม
ขอบคุณคุณพ่อหลายหลายเด้อค่ะที่
ครับ
เป็นเคส ไอ้ ตัวอย่างให้ทุกคนที่เพิ่นกำลังเป็นอยู่
ครับ
ฝากบอกเพิ่นเนาะพ่อเนาะว่าให้มากินเนาะ
ครับ ครับ
ซุมใดที่เพิ่นกำลังสิเป็นหรือเป็นอยู่เนาะค่ะพ่อ
ครับ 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 ก็สิแนะนำให้เพิ่นกิน
ค่ะขอบคุณหลายหลายค่ะหวัดดีค่ะ
ครับครับ